ค่ะนักเรียนคลิปนี้เป็นการ บอกความสัมพันธ์นะคะระหว่างชั่วโมงกับนาที ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ในหน้าที่เก้าสิบหกค่ะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างชั่วโมงกับนาที นักเรียนมาดูนาฬิกาเรือนนี้ก่อนค่ะที่อยู่ในหน้านี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเนี่ยนาฬิกาเนี่ยเข็มยาวเนี่ยเดินไปหนึ่งรอบนะคะ เข็มสั้นก็จะเดินไปหนึ่งช่องใหญ่ จากเลขสิบสองมาถึงเลขหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเวลาเท่ากับหกสิบนาที หกสิบนาทีก็คือเวลาหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะ ที่เราท่องกันอยู่นะคะหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีนั่นเองค่ะ อ่าทีนี้ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ในดูตัวอย่างข้างล่างนี้ บอกว่า นิพนธ์ขับรถจากกรุงเทพไปจังหวัดนครราชสีมาใช้เวลาสามชั่วโมงสิบห้านาที ถามว่า คิดเป็นเวลาทั้งหมดกี่นาทีก็คือขอให้เราทำสามชั่วโมงสิบห้านาทีเนี่ยให้เป็นนาทีตามที่โจทย์ต้องการนะคะ เรามาดูค่ะว่าเราจะทำยังไง เราเมื่อเราทราบแล้วว่าในหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที เพราะฉะนั้นสิบห้านาทีเนี่ยเราไม่ต้องคิดเลยนะคะเรามาคิดว่าสามชั่วโมงเนี่ยเท่ากับกี่นาที หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบถ้าสามชั่วโมงมันก็คือหกสิบบวกกันไปสามครั้งแต่การบวกครั้งละเท่าๆกันเปลี่ยนจากการบวกมาเป็นการคูณก็คือเอาหกสิบ นะคะ คูณสามเข้าไป สามชั่วโมงคูณกับหกสิบนาทีมันก็คือตัวนี้ นะคะ ได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนาที หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีก็คือตัวนี้นั่นเองแล้วก็บวกเพิ่มไปอีกสิบห้านาที รวมแล้วเมื่อคิดเป็นนาทีก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านาที ซึ่งเป็นคำตอบตรงนี้นักเรียนดูนะคะนี่คือตัวอย่าง โอเคเข้าใจไหมคะ โอเคนะคะ ต่อไป หน้าถัดไปเลยค่ะ คราวนี้ มันไม่ยากเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่าง เขาให้มา โจทย์บางข้อมีหน่วยเป็นชั่วโมงโจทย์บางข้อมีหน่วยเป็นนาที หน่วยชั่วโมงกับหน่วยนาที นักเรียนคิดว่าหน่วยไหนมันจะใหญ่กว่ากันและเล็กกว่ากันคะ หน่วยชั่วโมงมันจะเป็นหน่วยที่ใหญ่ใช่ไหม อ่า แล้วหน่วยนาทีล่ะคะ เป็นหน่วยที่เล็กกว่า ถ้าหากเราทำหน่วยใหญ่ชั่วโมง ให้เป็นนาทีเนี่ย แสดงว่าตัวเลขต้องมากขึ้น ใช้วิธีการคูณ แต่ถ้าหากว่าทำหน่วยนาที ซึ่งเล็กกว่าให้เป็นชั่วโมง ซึ่งใหญ่กว่าใช้วิธีการหาร เพราะว่าคำตอบตัวเลขมันจะลดลงนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ มาทำความเข้าใจข้อที่หนึ่งเลยนะคะ สี่ชั่วโมง อ่า สี่ชั่วโมงนะคะ ถามว่าเท่ากับกี่นาที เมื่อนักเรียนทราบอยู่แล้วว่า หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที เพราะฉะนั้น สี่ชั่วโมงก็คือ หกสิบ บวกกัน สี่ ครั้ง เปลี่ยนจากการบวกมาเป็นการคูณเลยค่ะ อ่า เอา หกสิบ คูณเข้าไป เพราะว่า หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที เพราะฉะนั้นเอา หกสิบ คูณเข้าไป สี่ คูณ ศูนย์ ก็ได้ ศูนย์ นะคะ สี่ คูณ หก เท่ากับ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นจึงตอบได้ว่า สี่ ชั่วโมงเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ นาทีค่ะ อ่า ข้อที่หนึ่งผ่านแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง สองร้อยสี่สิบ นาทีเท่ากับกี่ชั่วโมง อันนี้ทำหน่วยเล็กนาทีให้เป็นหน่วยใหญ่ ใช้วิธีการหารค่ะ ใช้วิธีการหาร อ่า เรารู้ว่า หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที เพราะฉะนั้นเราเอาออกครั้งละ หกสิบ หกสิบ เอาออกกี่ครั้งจึงจะหมด สองร้อยสี่สิบ นาที เพราะฉะนั้นใช้วิธีการหารนะคะ ถ้าตั้งแบบนี้ปุ๊บ นักเรียนก็งงอีกค่ะ หารยาวเลยค่ะนักเรียน อ้าว ตัวตั้งก็คือ สองร้อยสี่สิบ ตัวหารก็คือ หกสิบ นาทีนะคะ อ่า นักเรียนจะเห็นได้ว่าทั้งตัวตั้งและตัวหารมีศูนย์ใช่ไหม เราอาจจะเอามือปิดศูนย์หรือว่าตัดศูนย์ไปก่อนได้เลยค่ะ โอเคนะ เอาออกทั้งเท่าเท่ากันค่ะ ศูนย์ตัวตั้งหนึ่งตัว ศูนย์ตัวหารหนึ่งตัว โอเค เหลือ ยี่สิบสี่ ตั้งหารด้วยหก หกท่องไป หกหารสองไม่ได้อาศัยศูนย์ง่ายๆ หกหารสองหลักเลยค่ะ ยี่สิบสี่ หกอะไร ยี่สิบสี่คะ หก สี่ ยี่สิบสี่ หมดพอดีนะคะ อ่า ลบกันเหลือศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้น สามารถบอกได้ว่าเวลา สองร้อยสี่สิบ นาที เท่ากับ สี่ ชั่วโมงค่ะ อ่าผ่านนะคะ ต่อไปข้อที่สามทำเช่นเดียวกับข้อที่สองนะคะ สามร้อยนาทีเท่ากับกี่ชั่วโมง เราก็เอาเอาออกครั้งละหกสิบ เอาออกครั้งละเท่าเท่ากันใช้วิธีการหารค่ะ หารด้วยหกสิบ โอเคนะคะ คิดง่ายๆเลย ข้อที่สองเรามาคิดกันตรงนี้ ง่ายมาก สามร้อยนาทีตั้ง หารด้วยหกสิบ อ่า ข้อนี้นักเรียนคิดว่าตัดศูนย์ได้กี่ตัวคะ แค่ตัวเดียว เพราะว่าตัวตั้งมีสองตัวก็จริง แต่ตัวหารมีศูนย์แค่ตัวเดียวนะคะ เราต้องตัดให้มันเท่าๆกัน ตัดตัวตั้งก่อนหนึ่งตัว แล้วก็มาตัดตัวหารอีกหนึ่งตัว แค่นี้นะคะ ต้องตัดให้มันเท่าๆกันนะคะ ต่อไปเหลือตัวตั้งสามสิบหารหก หกอะไรไม่เกินสามสิบ หกหารสามไม่ได้ หกหารสามสิบ หกห้าสามสิบนะคะ หมดพอดีค่ะ เพราะฉะนั้นได้ห้าชั่วโมงเต็มๆค่ะคำตอบคือห้าชั่วโมงค่ะ ต่อไปข้อที่หก หกชั่วโมงเท่ากับกี่นาที อันนี้ทำหน่วยใหญ่กระจายออกมาให้เป็นหน่วยเล็กนะคะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที เพราะฉะนั้นก็คือ คูณเข้าไปนะคะ เอาหกสิบคูณเข้าไป หกสิบหกครั้ง ง่ายเลยค่ะ หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ต่อไปหกคูณหกได้เท่ากับสามสิบหก เป๊ะพอดีเลยนะคะ หกชั่วโมงเท่ากับสามร้อยหกสิบนาที ต่อไปข้อที่ห้า สิบชั่วโมงเท่ากับกี่นาที โอ้นี้ง่ายใหญ่เลยค่ะ นะคะ เรียนแบบข้อที่สี่นะคะ ด้วยความเข้าใจ หกสิบ อันนี้ง่ายมากเลยค่ะ สิบชั่วโมง สิบคูณหกสิบนะคะ เท่ากับหกร้อย ไม่ต้องคิดมากอันนี้นะคะ ต่อไปข้อที่หก หนึ่งพันสองร้อยนาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็มีตัวอย่างมาแล้ว เพราะฉะนั้นทำนาทีให้เป็นชั่วโมงจากหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่ใช้วิธีการหารเลยค่ะ เอาออกครั้งละหกสิบ หารด้วยหกสิบนะคะ เอาละ บางคนงงอีกแล้ว ถ้าพอถึงเรื่องหารปุ๊บงง เอา หนึ่งพันสองร้อย ตั้ง ปุ๊บ หารด้วยหกสิบ ง่ายๆนะคะ ใช้วิธีการตัดศูนย์เลยค่ะ ตัดศูนย์ตัวหารก่อนหนึ่งตัว แล้วมาตัดตัวตั้งหนึ่งตัว เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วยหกนะคะ อ่า โอเคนะคะ หกหารหนึ่งไม่ได้ใส่ศูนย์ค่ะ ต่อไปหกหารสองหลักนะคะ หารสิบสอง หกสองสิบสอง อ่า นะคะ ค่อยๆคิดไป ลบกันเหลือศูนย์ค่ะ ดึงศูนย์ตัวนี้ลงมา หกหารศูนย์ตัวที่ดึงลงมานะคะ หารไม่ได้ใส่ศูนย์ค่ะ หมดพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ เด็กๆคิดทันคุณครูไหมคะ โอเคนะคะ ไม่ยากเลยต่อไป ข้อที่เจ็ดแล้วนะคะ ทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่ากับกี่นาที ทำหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็ก คิดก่อนเลยค่ะ ใช้วิธีการคูณค่ะ หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาที ถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่ากับกี่นาที อ่า อันนี้คูณกันได้เลยนะ ตัวคูณเป็นจำนวนเต็มสิบ เราสามารถใส่ศูนย์ตัวนี้ก่อนได้เลย หนึ่งตัวค่ะ ต่อไปนำหกไปคูณกับตัวตั้ง ยี่สิบสี่ นะคะ หก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทด สอง ตรงนี้เลยค่ะ ต่อไป หก สอง สิบสอง บวก สอง เป็น สิบสี่ นะคะ ตัวเลขจำนวนนี้เกิน สาม หลักใส่เครื่องหมายจุลภาคด้วย เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาทีค่ะ โอเคนะคะ ไม่ยากเลย ฝึกทำค่ะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัด ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนั้นเติมคำตอบลงไปในช่องว่างนะคะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์บอกว่านภาเข้านอนเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น และตื่นเวลา ห้าจุดสามศูนย์ น โอเคนะคะ นิพานอนเป็นเวลาเท่าใดนะคะ เขานอนเป็นเวลาเท่าไหร่ เราต้องนึกถึงประการแรกเลย เข้านอนแสดงว่าเป็นเวลากลางคืนค่ะ เป็นเวลากลางคืน อ่า กลางคืนแล้วนะ กลางคืน เวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น และตื่นขึ้นมาเวลา ห้าจุดสามศูนย์ น ใกล้สว่างแล้ว เขานอนเป็นเวลาเท่าไหร่ล่ะ อันนี้เราต้องคิดถึงก่อนว่า จาก ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น เรานอนไปถึงเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนคือเวลาอะไรคะ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ แล้วเราก็นอนไปจนถึงเที่ยงคืน นอนไปจนถึงเที่ยงคืนก็คือ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น โอเคนะคะ เรานับตรงนี้ก่อนจาก ยี่สิบ ไปถึง ยี่สิบสี่ แสดงว่าเราใช้เวลานอน สี่ ชั่วโมง อ่า นอนไป สี่ ชั่วโมงแล้ว อ่า นอนไป สี่ ชั่วโมง ต่อไป ถ้ามันเลยเที่ยงคืนแล้ว แสดงว่าเป็นช่วงวันใหม่แล้วใช่ไหม แต่มันยังเป็นเวลากลางคืนเรายังนอนอีก จากเวลา เลยเที่ยงคืนไป เลยไปอีกจนถึง ตีห้าสามสิบ ก็คือห้านาฬิกาสามสิบ เลยไปอีกห้าชั่วโมงสามสิบนาที เราก็นำมาบวกกันกับตรงนี้ อ่า สี่ชั่วโมง จนถึงเที่ยงคืน สี่ชั่วโมง สี่จุดศูนย์ศูนย์ น สี่จุดศูนย์ศูนย์ ชั่วโมง และบวกไปอีก ที่มันเลยเที่ยงคืนไปใกล้สว่างอีกห้าชั่วโมง ก็คือตีห้าสามสิบ นะคะ รวมซิเรานอนเป็นกี่ชั่วโมงกี่นาที จนถึงเที่ยงคืนนอนเป็นสี่ชั่วโมง และ นอนเลยไปอีก ห้าชั่วโมงสามสิบนาทีนำมาบวกกันก็จะได้เป็นในช่องนาที สามสิบนาที ในช่อง ชั่วโมงก็คือ เก้าชั่วโมง เก้าชั่วโมงสามสิบนาที โอ้ นอนเยอะมากเลยนะคะเนี่ย เต็มติเต็มที่เลย นอนเป็นเวลาเก้าชั่วโมง เก้าชั่วโมง สามสิบนาที นักเรียนคิดทันคุณครูไหมคะเนี่ย นะคะ เป็นชีวิตประจำวันไม่ยากนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ในข้อที่สองขอให้ดูนาฬิกาสองเรือนนี้นะคะ เป็นเวลากลางวันนะคะ เรือนที่หนึ่งก็เป็นเวลากลางวัน เรือนที่สองก็เป็นเวลากลางวัน เราต้องดูเรือนที่หนึ่งก่อนค่ะ เขาถามว่ามันต่างกันกี่ชั่วโมงกี่นาที อ้าว เรือนที่หนึ่งเนี่ย เข็มสั้น ชี้ เลยเลขแปดไปนิดนึง แต่เข็มยาวชี้ไปที่เลขสองนะคะ ก็แสดงว่าแปดนาฬิกาเลยไปสิบนาที อ่า เรือนที่หนึ่ง แสดงว่าแปดโมง แปดนาฬิกา สิบนาที เป็นช่วงเช้าอยู่เลยค่ะ ต่อไป นาฬิกาเรือนที่สอง เป็นเวลากลางวันวันเดียวกัน เข็มสั้นชี้ เลยเลขสองมา ส่วนเข็มยาวชี้ที่เลขสิบเอ็ด ถ้าเป็นเวลากลางวันเที่ยงวัน สิบสองนาฬิกา สิบสาม สิบสี่ สิบสี่นาฬิกาเลยไปห้าสิบห้านาที สิบสี่ช่วงบ่ายแล้วนะคะ ห้าสิบห้านาที อ้าว แล้วเราจะคิดยังไงล่ะคะว่ามันต่างกันยังไง อ่า วิธีวิธีการคิดง่ายๆเลยค่ะ เราก็ เอาเวลานาฬิกาของเรือนที่สองเป็นตัวตั้ง นาฬิกาเรือนแรกเป็นตัวลบ แล้วเราก็จะรู้ว่า นะคะ มันต่างกันกี่ชั่วโมงกี่นาที เราก็ตั้งเลยค่ะ เวลาเราจะลบง่ายๆ ตั้งชั่วโมงกับนาที อ่า คุณครูเขียนแบบนี้เลยนะคะ อ่า ตั้งชั่วโมงกับนาที เรือนที่สองเป็นตัวตั้ง เพราะว่า อ่า ส่วนเรือนแรก เป็นตัวลบ เพราะเราจะหาความต่างอะค่ะ เราต้องนำมาลบกัน ในช่องนาที ห้าสิบห้า นาที ลบออกไป สิบ นาที ก็จะเหลือ สี่สิบห้า นาที มาดูในช่องชั่วโมงค่ะ สิบสี่ ชั่วโมง ลบออกไป แปด ชั่วโมง นับสิ แปด ไปจนถึง สิบสี่ ก็จะเหลือเป็น หก ชั่วโมง เพราะฉะนั้น สองเรือนนี้เวลาต่างกัน หก ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที โอเคนะคะ โอเค นักเรียนคิดทันคุณครูไหมคะเนี่ย นะ ค่อยๆคิดไปค่ะ อ่า ต่อมา มาดูแบบฝึกหัดข้อที่สามค่ะ ในแบบฝึกหัดข้อที่สามเนี่ยมีนาฬิกาอยู่สองเรือน เรือนแรกก็บอกว่าให้เป็นเวลากลางวัน เรือนที่สองให้บอกว่าเป็นเวลากลางคืน เอาละ เขาบอกแล้วก็ถามว่า จากเวลาตามนาฬิกาทั้งสองเรือน ในวันเดียวกัน คิดเป็นเวลาต่างกันกี่ชั่วโมงกี่นาที ถ้าเป็นเวลาต่างกัน หาความต่างกันแสดงว่าเราต้องมาลบกัน เอ๊ะ เราจะทำยังไงคะ ข้อนี้ เรามาดูนาฬิกาเรือนแรกก่อนว่ามันเป็นเวลาใด ถ้ากลางวัน เข็มสั้นเนี่ยเกือบถึงเลขสิบ เข็มยาวอยู่ที่เลขแปด แสดงว่าเป็นเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบนาที เขียนได้ดังนี้ เอาเก้าจุดสี่ศูนย์นจุด นี่คือเวลาเรือนแรก ต่อไปเวลาเรือนที่สอง เป็นเวลากลางคืนแล้วค่ะ อ้าว แสดงว่า เป็นเวลากลางคืน โห มันเกือบจะถึงเที่ยงคืนแล้วค่ะ เป็นเวลาเท่าไหร่นะ ลองดูซิ เข็มสั้นชี้เลยเลขสิบเอ็ดไปแล้ว เข็มยาวชี้เลขหกพอดี ถ้าเป็นเวลากลางคืนน่ะ มันเกือบเที่ยงคืนแล้ว นะคะ อ่า เป็นเวลาเท่าไหร่คะ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เพราะว่าเที่ยงคืนมันยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ อันนี้มันแค่ยี่สิบสามนาฬิกา เรือนที่สอง ยี่สิบสามนาฬิกากับสามสิบนาที ยี่สิบสามจุดสามศูนย์น.นั่นเองค่ะ ถามว่าเป็นเวลาต่างกันเท่าไหร่ ในวันเดียวกัน ในวันเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะ เอานาฬิกาเรือนที่สองเป็นตัวตั้ง ตั้งเป็นชั่วโมง เราหาความต่างกันเราลบกันนะคะ กับนาที อ่า เรือนที่สองเดินไปถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกากับสามสิบนาที เรือนที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที สองเรือนนี้ต่างกันเท่าใดนะคะ เอาล่ะ มาดูในช่องนาที นักเรียนเห็นได้ว่า สามสิบ นาทีลบออกไป สี่สิบ นาทีมันลบไม่ได้นะคะ มันลบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปยืมชั่วโมงมา เรายืมชั่วโมงมาหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นที่ชั่วโมงเนี่ยจะเหลือแค่ ยี่สิบสอง ชั่วโมงแล้ว อ่า ต่อไป ในช่องนาทียืมมาหนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที รวมกับ สามสิบ ก็เป็น เก้าสิบ นาที เอาล่ะ เก้าสิบ นาที ลบออกไป สี่สิบ ก็จะเหลือ ห้าสิบ นาที โอเคนะคะ ต่อไปในช่องชั่วโมง ยี่สิบสอง ชั่วโมง ลบออกไป เก้า ก็จะเหลือเท่ากับ สิบสาม ชั่วโมงนะคะ นักเรียนค่อยๆนับไปนะ ระวังก็นับผิดอีก เพราะฉะนั้นในวันเดียวกันระหว่างนาฬิกาเรือนแรกกับเรือนที่สองต่างกันอยู่ สิบสาม ชั่วโมง กับ ห้าสิบ นาที โอเคนะคะ นักเรียนคงเข้าใจข้อนี้นะคะ ต่อไปในข้อที่สี่แล้ว ในข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่เนี่ยมันยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันข้ามวันด้วย อืม นักเรียนดูดีๆนะคะ ข้อที่หนึ่ง อ่า นาฬิกาเรือนแรกเขาบอกว่ากลางคืนของวันแรก แต่นาฬิกาเรือนที่สองบอกกลางคืนของวันที่สอง เอาละ มันไม่ใช่อยู่วันเดียวกัน เขาถามว่าระยะเวลาตั้งแต่กลางคืนวันแรกถึงกลางคืนวันที่สอง คิดเป็นเวลากี่ชั่วโมงกี่นาที อันนี้เราต้องดูเรือนแรกก่อนของกลางคืนนะคะ เข็มสั้นอยู่ที่เลขสิบเอ็ดพอดี เข็มยาวสิบสองพอดี แสดงว่าใกล้จะเที่ยงคืนของวันที่สองค่ะ และเขาถามว่าระยะเวลาตั้งแต่คืนวันแรกและคืนวันที่สองเนี่ย ต่างกันเป็นเวลากี่ชั่วโมงกี่นาที โอ้ยอันนี้คิดหนักหน่อยนะคะ ขั้นแรกเราต้องมาดูนาฬิกาเรือนแรกก่อน กลางคืนเนี่ย เข็มนาฬิกาชี้เวลาอะไรนะคะ เข็มสั้นชี้เลขสิบเอ็ด เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง มันใกล้เที่ยงคืนแล้ว แสดงว่าเป็นเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา ตรงค่ะ ยี่สิบสาม นาฬิกา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ต่อไป นาฬิกาเรือนที่สอง เป็นกลางคืนของวันที่สองค่ะ กลางคืนของวันที่สองเนี่ย เรามาดูนะคะ วันแรก เดินไปถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาแล้ว ต่อไปถ้าเป็นวันที่สองเนี่ย เราก็ต้องเริ่มใหม่ค่ะ เริ่มเป็น หนึ่งนาฬิกา สองนาฬิกา สาม สี่ ห้า หก อ่า หกสว่าง เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เที่ยงวัน เที่ยงวันนะคะ เที่ยงวันต่อไป เดินอีก เดินอีก เดินอีกเป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด หัวค่ำของวันที่สอง ต่อไปเดินไปอีก สิบเก้า สิบเก้า นาฬิกา เป็นกลางคืนของวันที่สองแล้วค่ะ สิบเก้า นาฬิกา แต่เดินไปเข็มสั้นอีก เข็มยาวอีก สามสิบ นาที ก็เป็นเวลา กลางคืนของวันที่สอง สิบเก้า นาฬิกา สามสิบ นาที เอาล่ะ ข้อนี้เราจะมีวิธีการคิดยังไงคะ ข้อนี้เราจะมีวิธีการคิดยังไง ง่ายๆเลยค่ะ เราดูนาฬิกาเรือนแรกให้ถึงเที่ยงคืนก่อนค่ะ ของคืนแรก จาก ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ไปจนถึง เที่ยงคืนก็คือ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น เอาล่ะ เดินไปเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง อ่า เท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง อันนี้เขียนไว้ก่อนนะ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ต่อไปเริ่มวันใหม่ เริ่มวันใหม่ เรามาสตาร์ทที่เครื่องนี้เลย เริ่มวันใหม่นะ เริ่มวันใหม่ เริ่มวันใหม่ไป เป็นกลางคืนก็คือเดินไป สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ก็คือเดินไปอีก สิบเก้า ชั่วโมง สามสิบ นาทีนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราคิด เราก็เอาเวลาที่เรือนใหม่เนี่ย เรือนที่สองเนี่ย สิบเก้า นะ ชั่วโมง สามสิบ นาที ไปบวกกับที่ผ่านมาคืนเดือนแรก เรือนแรก หนึ่ง ชั่วโมง เรามารวมกัน สิบเก้า ชั่วโมง สามสิบ นาที สิบเก้า ชั่วโมง สามสิบ นาที ของ เรือนที่สอง ของคืนที่สองเนี่ย เวลาที่ผ่านไป บวกกับ เวลาที่เดินมาถึงเที่ยงคืนของคืนแรก จาก ยี่สิบสาม นาฬิกาไปถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาเนี่ย เดินมาเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง เราก็เอา หนึ่ง ชั่วโมงบวกเข้าไป หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น เนี่ยบวกเข้าไป เมื่อนำมารวมแล้วกับเรือนที่สอง บวกเข้าไปค่ะ ก็เป็น สามสิบ นาที ในช่องนาทีและในช่องชั่วโมง สิบเก้า บวกกับอีก หนึ่ง ชั่วโมง ที่ผ่านมาจากคืนแรก ก็เป็น ยี่สิบ ชั่วโมง โอเคนะคะ เพราะฉะนั้น คิดเป็นเวลา ยี่สิบ ชั่วโมง สามสิบ นาที อันนี้จะคิดยากหน่อยนะคะ สำหรับเด็กๆค่อยๆคิดค่ะ นักเรียนฟังคุณครูอธิบายแล้ว นักเรียนคงเข้าใจนะคะ ต่อมาข้อที่ห้า ข้อที่ห้าก็บอกว่า โรงเรียนพานักเรียนประถมสามไปชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ โดยนักเรียนทุกคนขึ้นรถพร้อมกัน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นะคะ แปดจุดสามศูนย์ น และกลับมาถึงโรงเรียนพร้อมกันอีก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที นักเรียนไปเที่ยวเนี่ย ไปชมพิพิธภัณฑ์เนี่ย คิดเป็นเวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาที อันนี้ง่ายมาก เพราะว่ามันอยู่ในวันเดียวกันใช่ไหมคะ เราก็เอาเวลาที่มาถึงโรงเรียนเนี่ยเป็นตัวตั้ง เอาเวลาที่เริ่มเดินทางออกไปเป็นตัวลบ เมื่อลบกันเหลือเท่าไหร่มันก็คือเวลาที่เราไปชมพิพิธภัณฑ์ดังนี้ เราก็ต้องตั้งชั่วโมงกับนาที นะ เวลาเราคิดอะ ต่อไปเอาเวลาที่มาถึงโรงเรียนตั้ง สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า น ลบกับเวลาที่เดินทางตอนเช้าออกไป แปดจุดสามศูนย์ น แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะมาลบกัน ในช่องนาที สิบห้า นาที ลบออกไป สามสิบ นาทีมันลบไม่ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ลบไม่ได้ เพราะว่าตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบ ไปยืมชั่วโมงมา ยืมมาหนึ่งชั่วโมงค่ะ ที่ชั่วโมงก็จะเหลือ สิบหก ชั่วโมง มากระจายเป็นนาทีได้เท่ากับ หกสิบ นาที และรวมกับที่มีอยู่อีก สิบห้า นาที เป็น เจ็ดสิบห้า นาที เจ็ดสิบห้า นาที ลบออกไป สามสิบ นาที ก็จะเหลือ สี่สิบห้า นาที นะคะ ในหน่วยชั่วโมง เมื่อกี้เหลือแค่ สิบหก ชั่วโมง ลบออกไป แปด ก็จะเหลือ แปด ชั่วโมงค่ะ เห็นไหม แสดงว่าเราไปชมพิพิธภัณฑ์นะคะ เป็นเวลา แปด ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที คุ้มเลยนะคะ ไปเที่ยวกันคุ้มเลย โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คอยติดตามคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ